สังเกตแต่มัน ทิ้งทางยังปล่อยด่างลงเลย
เออ
เพิ่นว่าปลาเพิ่นบ่มีเพิ่นน่ะ
อันนี้
ปลาเพิ่นยางสิคน
ข่อยบ่ได้ไล่สดดอกข่อยบ่มีเน็ต
เออจังได๋มาคักมาเนี่ย
สวนสนามม้านะครับ สวนสนามม้าของเสี่ยเหนือ ยายว่า ยายหอมบ่ได้ เราได้ยินเราสิให้
ว้าย ยายว่าได้เลย ต้องเอาไปให้
เสี่ยเหนือ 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 วันนี้อภินันทนาการจากเสี่ยเหนือนะครับ
เอาปลาตะเพียนนั่นสิล่ะ
วันนี้เราจะกินก้อยปลา
หน้าลุงสุวัสดิ์
ก้อยปลาตะเพียน
เว้ย ขี้คร้านปลดเลย
ก้อยปลาตะเพียน ก้อยปลาตะเพียนแน่นอน ท่านใดอยากจะกินก้อยปลาก็เชิญ สามแยกสนามม้า ไปเมนวลไปใส่หมดพนาต่อหน้าเลี้ยง
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ อยู่ในไฮ่ อยู่ในไฮ่ อยู่ในพูน อยู่ในพูน อยู่นา อยู่ป่าแตงพูนน่ะ
เอานี่ออกก่อน
ไลฟ์สดบ่เดี๋ยวนี้
ไลฟ์สดแล้ว ไลฟ์สด ไลฟ์
ผัวของหนูบ่มีไงเน็ต
เตี้ย โอ้ ปีนี้เนี่ย
โอ้ ตัวงามเจ้าตัวนี้เนาะ
โอ้ย
ว่ามันงามในเลี้ยง
คนลาวเลยเนาะ
เออ
แต่คิดเบิ่งเลี้ยงหัวอาหารเบิด 3-4 พันไปหรอ
ตั้งแต่จ้างตัวที่สูบน้ำหมด 7,500 แล้วเนาะ
เอา
บ่ได้ขาย
หลายอีหลีเนี่ย
ที่ตะลูกพี่มาหากิน
มันบ่
ลงทุนหลายแล้ว
มันบ่กินนักเคียลูกพี่ บ่กินนักเคียได้เนี่ย บ่กิน
บ่กินได้เลย รอไป
มันรอเอาเทียละสองตัว ตอนนั้นไปซื้อปลาดุกน้ำผมเทียละ 100
อ๋อ ช่วงนี้มันรอบ่กิน
เออ เอาไว้
มันรอได้เทียละสองตัวนั้นไปซื้อปลาดุกน้ำพุนสวนกกอกพุ้นน่ะ เข็มเศร้าพุ้นน่ะ นี่คักนี่ โอ้
มันก็ใหญ่นำเด้ล่ะ
ลงทุน ฮะ ลงทุน
ปลามันก็เพียออกนะ
ปลา 10 กว่าถุงก็ได้หลายแต่ว่า
เนาะ
เนาะ ปลา 10 กว่าถุงก็ได้หลายแต่ว่า เดี๋ยว
มันเพียออกนำเนี่ยล่ะ
มื้อนี้ได้ซ้ำนี่ มื้อหลังเอาไหมเนาะ
แล้ว
ยังมีมื้อหลังอีกอยู่
มื้อหน้าเอาไหม
เฮ้ยลุงเข็ม
เจ้าบอก
ข้อยฮู้แล้วจักหม่องไหนมันลงมาที่ไหน
รู้แล้วบัดนี้ รู้แล้วบัดนี้
ข้อยฮู้แล้วหม่องไหนลงได้
พอจุ่มลง 5 นาทียกขึ้นมาได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาบัดนี้
มื้อรุ่นหาวหมา
ออกไล่เลยว่าออกไล่สวนเลยว่าหาวหมา
บ่ถือก บ่ถือก
จี่ปลา เผาปลา เผาปลาตะเพียน โอ้ย ตก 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 เผาปลา แก้มเหล้ายามมื้อเช้าแก้หนาว อ๋อ เผาปลาแก้มเหล้ายามมื้อเช้าแก้หนาว
ไปแม่นาน้อย
ผู้ใดคิดว่าสิแซ่บก็มาเด้อ
ตายแล้ว
อ๋อพริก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 
มาพี่นี่ไหม มายังอยู่อ่ะ
เขาเพิ่นเฮ็ดธุระคนมีธุรกิจมันก็ธรรมดา
เอาอยู่กากๆใช่ไหม อยากหลายมือนึงเอาอันเกียร์ที่แอไปใส่ไว้นะ ปล่อยมาละอ้าวเบ็ดเงี้ยเข้าจุ่มถือปลาดุกว่ะ